ได้เลยค่ะ เราจัดการเลย
อ้าวเริ่มค่ะนักเรียน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชคา
แสดงว่ามีนายพรานมาแอบล่าสัตว์ที่ป่าเมาคีแน่ๆ เมื่อกี้เสียงปืนหรือเสียงระเบิด ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมนักเรียน
ได้ยินค่ะ
เธอทำอะไรน่ะเทนนิส
อุ้ยเด็กชายผอมเทนนิสไม่ได้ทำนายพรานทำมาล่าสัตว์ อุ้ยลืมได้ยังไงเนี่ยตัวปั๊มวันที่ต้องเสียเงินออกไปซื้อเองเนี่ยเบิกก็ไม่ได้เราลืมเอง
วันนี้ใครมาสายล่ะหน้าดู
เซ็งจริงๆเลยเสียเงินแต่เช้า
บนอะไรครูส้มจี๊ด
ฉันลืมตัวปั๊มหมึกนะสิต้องออกไปซื้อแต่เช้าเนี่ยเบิกได้ไหม
เบิกได้ยังไงลืมเอง
เออพูดก็พูดนะเมื่อวานมีเรื่องตลกมาก <laughs> เฮ้ยยังไม่ได้เล่าเลย
เอามีอะไรว่ามาเจอผีในห้องเรียนเหรอ
ถ้าเจอผีจะใช่เรื่องตลกไหมเล่า
เออเฮ้ย
เฉิมสมชื่อเลย ฟังนะเมื่อวานฉันเห็นแปรงลบกระดานเป็นกิ้งก่า
เช็คสมองมั่งนะ
จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะสวิตช์ไฟข้างล่างอ่ะสงสัยจะเสีย
เสียยังไงอ่ะ
ก็อยู่ๆมันก็ดับเอง
มันน่าจะเก่าแล้วมั้งหรือไม่ก็ลัดวงจรเดี๋ยวจะไปเช็คให้
หัดดูแลมั่งนะสวิตช์ไฟน่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปดูให้ไม่ใช่พันลง
เออไปแล้วเดี๋ยวมีสอนอีก
เสียได้ยังไงวันก่อนยังเข้าห้องน้ำอยู่เลย
รู้สึกผิดมากเลยอะแกล้งครูส้มจี๊ด
พวกเธอแกล้งอะไรครูใหม่หรอก
กายเงียบ ต่อไปนี้เราจะไม่แกล้งแล้วนะ
แกล้งอะไรใคร
สวัสดีครับครูเฉิม
ว่าไงแกล้งใครไม่ดีนะแกล้งคนอื่น
ไม่มีค่ะพวกเราเป็นนักเรียนที่ดี จริงเหรอ
อยากให้ครูจับได้ไง
นั่นแน่เราไม่อยู่ไปหาหมอเกิดอะไรกันขึ้นเหรอ
เด็กชายกายตาหายแล้วเหรอ
ให้รู้ครับ วันหลังก็อย่าซุ่มซ่ามล่ะโดนขอบโต๊ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าแถวหน้าเสาธง
ค่ะ
ไฟอย่าดับอีกนะวันนี้เดี๋ยวจะลงมาเข้าห้องน้ำ
ไฟดับจริงเหรอนักเรียน
ไม่รู้ค่ะ ตินของที่ให้เตรียมมาพร้อมไหม
พร้อมดิรอแป๊บนึงให้เราซื้อมาทำไมอ่ะเป่าเล่นกันในห้องเหรอ
เป่าเล่นแน่ ความชั่วร้ายเข้าสิงมัน
อ่ะเอาไป20 บาทนะจ่ายเงินมาด้วยจ่ายมาด้วยจ่ายมาด้วย
เออเก็บที่เจ๊
อะไรอ่ะอะไรอ่ะจ่ายเงินเฉยอ่ะเอาไปอ้วน
Thank you
ห้ามทำอะไรไม่ดีนะเราขอเตือนกายเอ็งอยากขัดขวางเทนนิสมันกำลังแจ้งเกิด
ถูกต้องแจ้งเกิดเองก็ไปอำเภอดิ
มุกนี้ดี มุกนี้ได้
ไม่เสียแรงที่ไปกินหมูกระทะบ่อย
เป่าเตรียมไว้ก่อนลูกนึง
เฮ้ยเทนนิสเล่นเลยเหรอ
ตินอยู่เฉยๆเดี๋ยวเสียแผน ระเบิดลูกที่หนึ่ง
ระเบิดที่ไหนมันคือลูกโป่ง
อุ้ยกายอย่าซื่อดิ It is ลูกโป่ง
No balloon ลูกโป่ง balloon ลูกโป่ง
บอสหยุด
รำคาญ
เสร็จแล้วหนึ่ง ระเบิดลูกที่สอง
อย่าเล่นนะเทนนิส เฮ้ยรู้มาแล้ว
มามามาเช้านี้ที่สดใสรอเราอยู่ Stand up please
โอ๊ยสดใสอะไรง่วงนอน
เดี๋ยวได้ตื่นแน่
ดีมากค่ะนักเรียนลุกขึ้น เดี๋ยวคุณครูส้มจี๊ดจะพาบริหารร่างกายตอนเช้านะคะ จะได้สดชื่นแจ่มใสพร้อมเรียนค่ะ
นางเป็ดมันร้ายดีจริงๆเลย เข้าใกล้ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
เป็นแค่การแสดงเพื่อน
มามามานักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเต้นเพลง เมาคลีล่าสัตว์
เอ้ย เคยดูใช่ไหมเพื่อน ใช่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 
ดูวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า20 รอบ
อย่าร้องให้มันผิดก็แล้วกัน
ไม่มีหรอกครับ
มาเดี๋ยวครูส้มจี๊ดจะร้องให้ฟังพร้อมกับเต้นท่าประกอบ
ดีเลยครับรอดู
Are you ready?
Yes.
เริ่มได้ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
คาแชคานคาแชคานทะลกน้ำมันออกให้หมดทะลกน้ำมันออกให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เห็นตัวอย่างกันแล้วใช่ไหม เริ่มเต้นได้
ค่ะ 3 2 1 เริ่มได้ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานทะลกน้ำมันออกให้หมดทะลกน้ำมันออกให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เย้ เก่งมากค่ะนักเรียน อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความสดชื่น
ได้เลยค่ะ
เราจัดการเลย อ้าว เริ่มค่ะนักเรียน
เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ คาแชคาน
แสดงว่ามีนายพรานมาแอบล่าสัตว์ที่ป่าเมาคีแน่ๆ เมื่อกี้เสียงปืนหรือเสียงระเบิด ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมนักเรียน
ได้ยินค่ะ
เธอทำอะไรน่ะเทนนิส
อุ้ยเด็กชายผอมเทนนิสไม่ได้ทำ นายพรานทำ มาล่าสัตว์
ใช่ค่ะครู นายพรานมาล่าสัตว์ไม่ดีจริงๆ
ดังมากเลยอ่ะ
นายพรานเหรอ
เองนั่นแหละ
มามามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่ารอบนี้นายพรานจะไม่มานะ
พร้อมค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านายพรานจะมาอีกรอบนึงหรือเปล่า
อ่ะ มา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 3 2 1 เริ่มได้ค่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแช่คานคาแช่คาน
ทางนี้ได้พันมาระเบิดพูดอยู่ไม่ได้แล้ว
Yes สำเร็จ
พวกเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้แท็กมือทำไม
อารมณ์มันพาไปเอง
<laughs> นายพรานมาล่าสัตว์
นายพรานที่ไหนล่ะนิดเอง
ข้าเริ่มกลัวแล้วนะไต่ลำดับความชั่วขึ้นมาเรื่อยๆ
อย่าพูดแบบนั้นฉันลูกศิษย์เจ๊
ไม่ควรทำนะแบบเนี้ยจำไว้
ใช่ใช่
หยุด
คาบบ่ายเรียนความรู้รอบโลก จะมีเด็กคนไหนตอบได้บ้างนะ พื้นดินกี่ส่วนน้ำกี่ส่วน มีใครรู้คำตอบไหมคะ อ้าวยังไม่ขึ้นกันมาอีก ต้องดัดนิสัยเด็กพวกนี้ ครูเฉิมนะสอนยังไงต้องลงไปตามสักหน่อยแล้ว
ปิดตาหันเข้ากำแพงไปเลยนะ
อยากฟังเปล่าถ้าอยากฟังหันมา กายใกล้ไปไหม ยำโลแป้ง
เองจะมาทาหน้าแล้วเหรอ หน้าเองอะนะต่อให้ทาทั้งโรงงานหน้าก็ไม่ขาวขึ้นหรอก
ไม่แกล้งครูแหละขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อน คนสุพรรณต้องใจเย็นๆ
พูดอะไรนักหนาฮะคนเนี้ย
แป้งเหรอมีอยู่แล้วน่าจะได้วิ่งระดับเจมโร
แป้งเด็ก
ทำไมจะให้ใช้ดินสอพองทาหน้าหรือไงล่ะ
ก็ดีนะเล่นตอนสงกรานต์
เฮ้ยปีนี้เขาจัดที่ไหนกันเล่า
เอาไปโบนัส เฮ้ยไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
ส่งให้ทำไมอ่ะ
โอ้ยให้เปิดฝากระป๋อง
แล้วทำไมไม่บอก อ่ะรับไป เอ้าแล้วทำไมไม่เปิดฝากระป๋องอ่ะ
เออลืมไป
โอ้ยเพื่อนค่ะบาทุกคน
เปิดขึ้นมา แป้งเต็มไหมเยี่ยมโลยืมก่อนนะ
เออได้
เอ็งทำอะไรอ่ะ
ดูนี่โบนัสไปทำแผนนี้ต้องมีตัวรอดนะตินยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้จนกว่าครูจะมา
เอ้าทำไมต้องเป็นเราด้วยอ่ะ
พอครูลงมาตามก็บอกว่าพวกเรายังไม่เข้าห้องเข้าใจไหม
มันไม่ดีนะมันไม่ดีแต่แผนว่ายังไงหรอ อยากรู้เฉยๆแต่ก็ไม่ควรทำนะ
อ่ะว่ามาเลยยืนตรงนี้นะ
โบนัสไปเอาแป้งวางบนขอบประตูไว้
แบบนี้ล่ะนางเป็ด
เออแบบนี้แหละ
แล้วมันเห็นได้ไงเราอยู่ข้างนอก เอ้าข้ายืนคนเดียวเหรอ
เออยืนคนเดียว
เอ้าก็ได้ร้อน
เฮ้ย โอเคแล้ว
ที่เหลือรอดูผลงานในห้องน้ำตามแผนนะติน
ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ขึ้นห้องเรียนกันสักทีไปทะเลถลายที่ไหนเนี่ย อ้าวเด็กชายอ้วนทำไมมายืนตรงนี้คนเดียวน่ะคะ
สวยแล้วตอบว่าอะไรอ่ะ
อ้าวว่าไงยืนทำไมคนเดียว
ผมไม่รู้ครับเพื่อนอยู่ข้างนอก
อ้วนเอ้ย เกือบเสียแผนวิ่งขึ้นไปไหนเนี่ย
ต้องเจอกันแบบเนี้ย โอ้ยฝีมือผู้ใด อ้าวทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
เปล่าค่ะ หนูเดินมากำลังจะเข้าห้องพอดีค่ะ
รู้ไหมใครมาวางไว้ตรงนี้
ไม่รู้ค่ะ เข้าห้องก่อนนะคะ
เฮ้ยอยู่ไม่ได้นะเว้ย
โดนเต็มเต็ม
รออะไรล่ะ รีบออกไปดิ กายปิดไฟด้วย
ขวดแป้ง ที่ตั้งเยอะแยะก็ไม่เก็บมาเก็บอะไรตรงนี้ วางแบบนี้เหรอ แล้วก็ให้ร่วงลงมา มันร่วงยังไงนะ มีคนแกล้งแน่ๆเลยแบบเนี้ยต้องรายงานครูเฉิม ร่วงได้ยังไงแป้งอุ้ยแล้วหมดเลย หาอาบน้ำดีกว่า
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นโรงเรียนฮาเฮวิทยา
ตอนนักเรียนจอมแสบต้อนรับครูใหม่ EP
2
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเป็นคนวางกระป๋องแป้งบนประตู
ใครกันนะที่ทำ อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย